มวยกับพ่ออย่าเล่นหลาย อ้าวดูครับ มีพันเดียวพอนะพันเดียวก็ใส่กันเข้าไป พันสองเนาะ ครูเปิ้ลเนาะ ครูเปิ้ลมาเอาหลานในเด้อนี่มาขางเวทีนี่ครูเปิ้ลครูเปิ้ล
เอาเพชรกำชัยครับรับส่วนเกินคืนด้วยเพชรกำชัย
เอาครูเปิ้ลเป็นพี่เลี้ยงอยู่นั่น เราเอาเอาบ่ได้แล้วเราเป็นพี่เลี้ยงอยู่ถ้าจะเข้าบักละ อ่า เพชรกำชัยติดต่อคุณหมอเลยลูก อ่ะมาดูครับท่านผู้ชมคู่นี้
อ่าบนเวทีนี้ไปกับ สองพันสี่ นะพี่อุทิศนะ สองพันสี่
เอา ข้างละพันสอง เอาโต๊ดโต๊ดโต๊ด เอาพี่น้องบ้านเราเชียร์โต๊ดมวยเจ้าภาพ วันนี้เจอนักมวยจาก บ้านดอนจิกพิบูล โอ้โต๊ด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 สู้ใจขาดเลยโต๊ดนี่ โต๊ดสู้ใจขาดดิ้นแพ้ชนะไม่รู้แต่สู้ไว้ก่อน อ่ะโอ้ใจมันใจมันใช้ได้นะโต๊ดนี่ อ่ะดูครับ อาจารย์สำราญแยกก่อนแยกก่อน อ้าว อ้าวบ้านเราเชียร์โต๊ดหน่อยบ้านเราเชียร์โต๊ดหน่อย แพ้ชนะไม่รู้เชียร์ไว้ก่อน
นะสองพันสี่นะคู่นี้นะ
มวยเจ้าภาพมวยเจ้าภาพ
เอาตอนนี้บรรยากาศดีครับแหมลมเย็นสบาย
โอ้หัวใจมันใช้ได้นะโต๊ดนี่นะ
เออ
อ่าตีสูงๆหน่อยนะครับ แหม
จบจากคู่นี้
มวยบ้านนาจารนี่นะครับน้องโต๊ดครับ มวยในพื้นที่
ฝั่งแดงนี่เพชรกำชัยพอหลักบุญ โอ้จ่าดวนสบริสุทธิ์วันนี้ก็มา ต้อนรับด้วยนะครับ
ค่ายมวยพอหลักบุญเนี่ยโอ้
น้ำเงินนี่ลูกศิษย์ของครูเบิ้ล
มี ครับ ดูครับ มวยจากพิบูลกับมวยอ้าวโอ้ เอาแล้วครับน้องโต๊ดลูกแข็งแรงมีให้เห็นแล้ว
โอ้แทงให้สูงแทงให้สูง เออแทงเอออย่าไปแทงตรงนั้นครับมวยใหม่เขาอย่างนี้
มวยใหม่อาจจะยังตีไม่เป็นนะครับตีตีไว้ก่อนว่างั้นเถอะโดนตรงไหนไม่รู้
ฝั่งแดงนี่เพชรกำชัยเป็นลูกชายของกำชัยหรือเปล่า
อ้าวดูครับ เดินเข้ามาแข้งซ้ายอ้าวโต๊ดโต๊ดว่ายังไงโต๊ด โต๊ดโต๊ดนี่อ้าว
แทงสูงสูงแทงสูงสูง
อ้าว
เอออย่าไปแทงกระจับเมื่อต้องแทงท้องแทงเหนือ เออหัวกางเกงขึ้นไปเอา
เอาเตะขาเตะขาแม่
โอ้โหแทงซ้ายเอาซ้ายไปอีก
โต๊ดโต๊ด
เอาเสียบ เสียบเอายั่วแล้ว
อ่า
โอ้
โต๊ดนี่ครั้งแรกในชีวิตนะครับนี่
โอ้
เข่ายางยืดเพชรมาวิน ไฟที่แล้วก็ชนะนะนี่เพชรมาวิน เอ้ามาดูครับโต๊ด
เออแทงให้สูงเออ
โต๊ดนี่ใหม่แกะกล่องสดจากไร่ใหม่จากฟาร์มแล้วครับโต๊ดนี่ ครั้งแรกในชีวิตของตัวเอง โต๊ด โต๊ด อ้าวโต๊ดว่ายังไง
เอาโอ้ลองโต๊ดเอาแม่เพชรกำชัยเอาซ้ายไปสองเมตร
เออนี่ตอนเปรียบมวยก็ พี่น้องก็อย่าโกหกกันนะครับเคยไม่เคยนี่ก็ต้องบอกบอกกันหน่อย อ่า บางคนก็ชกมาเป็นสิบครั้งก็บอกว่าครั้งแรกครั้งสอง โอ้โหโต๊ดเอาแล้วครับโอ้
เอาโอ้โห
โต๊ด
เอา
โต๊ดโต๊ด
หัวใจครับหัวใจ
เออมันต้องอย่างนี้ หัวใจใหญ่กว่าตับเห็นช้างเท่าแมวแมลงวี ไม่ใช่เห็น
โอ้ดักด้วยขวาเหมือนกันพี่อุทิศ
เออ
อย่าหมดนะเพชรกำชัยอย่าหมดนะ
เอา
ก็หัวใจดีครับน้องต้น
โอ้นี่ สร้างได้นะลุงภูธรนะ
โอ้ฝั่งแดงเนี่ยมั่นใจแล้ว
โอ้ อ้าวน้องโต๊ดนี่หัวใจใช้ได้แล้ววันนี้ ที่เหลือคืออาวุธมวยต้องไปฝึกนะลูก ลุงภูธรเอาไปฝากค่ายเมฆดำมวยไทยให้ด้วย
แล้วก็ชูมือให้กับมุมแดงครับ
อ่าถือว่าทำถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับวันนี้มวยใหม่ครับครั้งแรกครับ
เพชรกำชัยพอหลักบุญครับ
ให้กำลังใจพี่น้องบ้านนาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็